จัดงานแต่งที่อยุธยา จัดที่ไหนดี วันนี้พาชมงานแต่งที่ The Cavalli Casa Resort กับห้องแกรนด์บอลรูม พร้อมแพ็กเกจงานแต่งเริ่มต้นเพียง 59,900 บาท ได้อะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ
ก็ฝากถึงคนที่จะจัดงานแต่งหรือจัดงานเลี้ยงอะไรเงี้ยครับก็สามารถมาจัดได้ที่ Cavalli Casa นะครับก็ครบวงจรทุกอย่างครับมีทั้งโต๊ะจีนมีทั้ง backdrop หรือว่าจ้าง organize อะไรเงี้ยครับเคยได้มาร่วมงานแต่งเพื่อนก็เลยเห็นมันมีครบวงจรดีครับก็เลยเลือกที่มาจัดที่นี่ครับก็ backdrop ก็ออกแบบได้สวยงามครับก็เราสามารถ คุยหรือว่าบีฟกับทาง organize ได้เลยครับก็ถูกใจอะครับ
The Cavalli Casa Resort สถานที่จัดงานแต่งในอยุธยา ที่สวยงามอลังการพร้อมกับความหรูหราไม่เหมือนใคร กับห้องงานจัดงานแต่งกว่า 9 ห้องให้ได้เลือก และสามารถรองรับแขกได้กว่า 1,000 ท่าน อาหารงานเลี้ยงก็มีให้เลือกอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะโต๊ะจีนหรือบุฟเฟ่ต์แถมยังมีพนักงานมืออาชีพคอยดูแลทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบ แสงสีเสียงภายในงานก็จัดเต็ม ใครกำลังมองหาสถานที่จัดงานแต่ง แนะนำที่นี่เลยนะคะ